ช้าก่อนค่ะเด็กๆ อย่าลืมกด Subscribe ตรงนี้ให้แม่ตั๊กด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครเลยค่ะ
เอ๊ะ ใครโทรมากันนะ ทำไมโทรมาแต่เช้าเลยเนี่ย โอ้โห วันนี้วันหยุดนะเนี่ย ไม่มีไฟล์บินน่ะ ทำไมจะต้องโทรมากวนด้วยนะ อะไรกันเนี่ย เฮ้ย สวัสดีค่ะ เจนพูดค่ะ อะไรนะคะ บินด่วน โอ้ย เจนไม่ว่างหรอกค่ะ วันนี้วันหยุดของเจนนะคะ โอ้โห ไม่มีใครไปเลยเหรอ โอ้ย ก็ได้ค่ะ ก็ได้ค่ะ ว่าแต่ใครคะ ให้ไปเที่ยวบินที่มีใครบินส่วนตัว เจ้าหญิงโซเฟีย อุ้ย ปฏิเสธไม่ได้ใช่ไหมคะหัวหน้า ก็ได้ค่ะ ก็ได้ค่ะ มันจำเป็น ยังไงเจนก็ต้องไป ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ เฮ้ย จะทำยังไงดีเนี่ย ยิ่งไม่อยากจะเจอเจ้าหญิงโซเฟียอยู่ด้วย ผู้หญิงคนนี้เรื่องมากจะตาย โอ๊ย แต่ต้องรีบไปแต่งตัวละ เหลือเวลาอีกแป๊บเดียว เจ้านายซะด้วย ขืนชักช้าแล้วก็อาจจะโดนสั่งตัดหัวได้ง่ายๆ โอ๊ย โอ๊ย ทันไหม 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 เหลือเวลาอีกไม่มาก ตายละ ต้องรีบไปละ ไม่มีเวลาไปบลูฟงานกับหัวหน้าละ โอ๊ย ปวดหัวจริงเลย เจ้าหญิงโซเฟีย ไม่เข้าใจเลย ว่าทำไมจะต้องระบุว่าต้องเป็นเราด้วยเนี่ย หรือว่า เจ้าหญิงโซเฟีย จะรู้อะไรอะไร ไม่หรอก เขาจะรู้ได้ยังไงล่ะ ไม่มีทางรู้เด็ดขาด อย่าคิดอะไรมากเลย เจนจิรา เจ้าหญิงโซเฟียน่ะ โง่จะตาย ไม่รู้เรื่องอะไรหรอก ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ของเธอ เจนจิรา สู้สู้ สวัสดีค่ะ เจ้าหญิง ดิฉันเจนจิรานะคะ ได้รับมอบหมายให้มาดูเจ้าหญิงในไฟล์นี้ค่ะ เจ้าหญิงจะรับชาหรือกาแฟดีคะ เจ้าหญิง จะรับชาหรือกาแฟดีคะ เจ้าหญิงคะ จะรับชาหรือกาแฟดีคะ กาแฟ ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ เดี๋ยวดิฉันจะไปเอากาแฟมาให้ค่ะ กาแฟค่ะ เจ้าหญิง เจ้าหญิงคะ กาแฟค่ะ โอ๊ย ตายละ กาแฟลวกมือ โอ๊ย ร้อน ร้อนจังเลย ขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจ แหวนสวยดีนี่ เหมือนกับแหวนฉันเปียบเลย ไม่เหมือนหรอกค่ะ เจนแค่ซื้อจากตลาดนัดแถวๆนี้เองค่ะ มันเป็นของเลียนแบบ ดิฉันจะไปเอากาแฟมาให้ใหม่นะคะ โอ๊ย แหวนบ้าเนี่ย ทำไมถอดไม่ออกนะ ออกสิ ออกสิ เฮ้ย มันเหมือนกับของเจ้าหญิงแบบเนี้ย จะต้องจับได้แน่ๆเลย ออกสิ ไอ้แหวนบ้าเนี่ย แย่จริงเลย โอ๊ย เจ้าหญิงก็เรื่องมาก เดี๋ยวเถอะ อยากจะกินกาแฟนักใช่ไหม ฉันเนี่ยจะเอารองเท้าเนี่ยคนแทนช้อนเลยคอยดูสิ กาแฟค่ะ เจ้าหญิง เชิญดื่มเลยค่ะ ถ้าหิวบอกดิฉันนะคะ ดิฉันจะเข้าไปเอาอาหารมาให้ ยัง ฉันยังไม่หิว ฉันมีเรื่องจะเล่าให้เธอฟัง เธอรู้ไหม ว่าประเทศของฉันน่ะ ผู้หญิงที่เป็นเมียน้อย เป็นชู้กับสามีชาวบ้านน่ะ จะโดนโทษสถานไหน จะโดนจับผูกไว้กลางถนนสาธารณะ แล้วปล่อยให้คนขว้างปาจนตาย แล้วก่อนตายนั่นน่ะ ผู้หญิงคนนั้นจะต้องก้มกราบเท้าเมียหลวงด้วย เธอรู้ไหม ไม่ทราบหรอกค่ะ ดิฉันไม่ใช่คนประเทศของเจ้าหญิง กาแฟนะคะ ถ้าเจ้าหญิงอยากจะกินอาหารแล้วก็บอกดิฉันได้ทันทีเลยค่ะ ทางเราได้เตรียมอาหารพิเศษไว้สำหรับเจ้าหญิงแล้ว ฉันไม่อยากกินอาหารที่เตรียมไว้ให้ แต่ฉันจะกินอาหารของเธอ อาหารของฉันไม่มีอะไรพิเศษหรอกค่ะ เป็นแค่อาหารกล่องสำหรับพนักงานเท่านั้น ฉันอยากจะกิน ฉันว่าเราก็เคยกินอะไรอะไรเหมือนกันมาแล้วนี่ ไปเอามา ฉันจะกินตอนนี้ ค่ะ ฉันจะไปเดี๋ยวนี้ น นี่แน่ นี่แน่ นางเจ้าหญิง เธออยากจะกินกาแฟนักใช่ไหมนี่แน่ หน่อยทำกาแฟร้อนๆลวกแขนฉันจนแดงไปทั้งแถบ ถ้าไม่เป็นเจ้าหญิงแล้วก็ฉันจะตบให้คว่ำเลยคอยดูสิ นี่แน่ นี่แน่ กินกาแฟผสมรองเท้าไปเลยหุ้ยสะใจ สะใจที่สุดเลย อยากจะกินอาหารของฉันนักใช่ไหม สปาเกตตี้กุ้งเนี่ย ลืมไปหรือไงว่าตัวเองน่ะแพ้กุ้ง ดี ฉันจะเอาเนี่ยแหละไปให้กิน ก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่าถ้าเจ้าหญิงโซเฟียกินอาหารที่มีกุ้งผสมอยู่จะเป็นยังไง อยากจะแย่งของคนอื่นดีนะ อาหารของตัวเองทางสายการบินเตรียมไว้ให้วิจิตรพิสดารไม่กิน อยากมากินอาหารของแอร์โฮสเตสโอ้ย เรื่องมาก มาแล้วค่ะ อาหารของฉัน เชิญเจ้าหญิง รับประทานตามสบายนะคะ มีอะไรก็เรียกดิฉันนะคะ ขอบใจ เจ้าหญิง เจ้าหญิงเป็นอะไรคะ เจ้าหญิง เจ้าหญิง แกเอาอะไรให้ฉันกิน เจ้าหญิง เจ้าหญิงคะ เจ้าหญิง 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 เจ้าหญิงตายแล้ว นี่แพ้หนักขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ตายแล้ว กัปตันคะ กัปตัน กัปตันคะ ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย แล้วเจ้าหญิงโซเฟียก็ได้สิ้นพระชนม์ไปในวันนี้เอง ทางประเทศของเจ้าหญิง ได้สั่งว่าให้นำพระศพกลับไปภายใน 15 ชั่วโมง ดังนั้นเจนจิราจึงต้องเป็นคนนำพระศพกลับสู่ประเทศรุบายาตามเดิม เนื่องจากเจ้าหญิงเป็นเชื้อพระวงศ์ชั้นสูง จึงไม่สามารถโหลดพระศพลงในใต้ท้องเครื่องได้ จึงต้องให้นั่งมาเหมือนผู้โดยสารปกติทั่วไป โดยมีเจนจิราอยู่เฝ้าพระศพตลอดการเดินทาง โอ้ย ทำไมจะต้องให้ฉันมาเฝ้าศพด้วยเนี่ย น่ากลัวจะตาย ตอนเป็นคนเจ้าหญิงโซเฟียก็ดุแสนดุ ยิ่งตายไปแบบเนี้ย พันตัวสีขาวเหมือนมัมมี่แบบนี้ยิ่งน่ากลัวเข้าไปใหญ่ โอ้ยฉันจะทำยังไงดีเนี่ย จะรอดปลอดภัยถึงประเทศรุบายาไหมเนี่ย น่ากลัวจังเลย โอ้ย เฮ้ย น่ากลัวจังเลยอ่ะ ฉันจะไปหลบอยู่ไหนดีนะเนี่ย โอ้ย โอ้ย เอ๊ะ พระศพหาย หายไปได้ยังไงเนี่ย ตายแล้ว ก็ยืนนั่งอยู่ตรงนี้นี่นา จะหายไปได้ยังไงล่ะ ศพไร้ชีวิตแบบนั้น หรือว่าจะกลิ้งตกไปไหนเนี่ย โอ๊ยตายแล้ว เฮ้ย ตอนเป็นคนก็ว่ายุ่งยากแล้ว ตายกลายเป็นผียังมายุ่งยากกับฉันอีก อยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย โอ๊ยตายแล้วเนี่ย อยู่ไหนเนี่ย โอ๊ย จะเรียกหาก็ไม่ได้ด้วยเนี่ย โอ๊ย ตายแล้ว เอ๊ะ อะไรอยู่ที่ขา ว้าย ตายแล้ว โอ๊ย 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 ใจหายใจคว่ำ กลิ้งตกมาได้ยังไงเนี่ย โอ๊ย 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 ตกใจ ตกใจหมดเลย โอ๊ย ง่วงจังเลย ขนพระศพมาแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน ไม่มีใครใช้ให้ทำอะไรเลย อยู่ว่างๆ หลับสักงีบดีกว่า อีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะถึงรูบายาแล้ว ฮ่า เอ๊ะ เสียงอะไรเนี่ย เสียงอะไรนะ เย็นยะเยือก เหมือนมีอะไรอยู่ข้างหลัง อย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่า ผีเจ้าหญิงอะ ว้าย ช่วยด้วย ช่วยด้วย กัปตันคะ ช่วยด้วย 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 เจ้าหญิงจะฆ่าฉัน กัปตันคะ กัปตัน โอ๊ะ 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 ตัวแข็งเป็นหิน ขยับไม่ได้ โอ๊ย หนีก็ไม่ได้ เจ้าหญิง ฉันขอโทษค่ะ ฉันขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจแย่งสามีของเจ้าหญิง ฉันไม่ได้ตั้งใจปล่อยฉันไปเถอะ ไว้ชีวิตฉันเถอะนะเจ้าคะ เจ้าหญิง แก นางผู้หญิงสารเลว แย่งสามีของฉันไป แล้วยังเอาอาหารที่มีกุ้งให้ฉันกินอีก คนอย่างแกมันสมควรตาย สารเลว ฉันไม่มีทางปล่อยแกให้รอดชีวิตหรอก เจ้าหญิง ได้โปรดเถอะ ได้โปรดเถอะ ไม่ นี่แหละ คือโทษของผู้หญิงที่แย่งสามีคนอื่น จุดจบ ไม่ตายดี